เดี๋ยวรอเพชรเข้าอะทุกคน บ้าเพชรเข้าแล้วนะครับทุกคน
I have a vision.
เดี๋ยวซื้อซื้อกิจกรรมก่อน ผมจะมาชุดเนี้ยเนี่ยเนี่ยจะมา คือกี่ตัวผมอยากได้ ไปเลยครับ เจ็ดสิบอันครับผมผมได้เจ็ดสิบสามอันนะครับผมก็จะทำการแลกไปเลย ไม่พออีก ก็มันพอนะครับแต่ผมจะแลกแค่ เสื้อนะครับทุกคนครับผมจะทำการแลกไปเลยจัดไป นะครับผมผมจะแลกเลยนะครับ อืมได้แล้วครับ สิบสี่ก็จะเป็นแรก นี่นะครับเดี๋ยวมาก่อนนะครับทุกคน มาดูก่อนดู <coughs> สิบสี่ผมจะแลกอันนี้ไปนะครับ มาสวมใส่กันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ ชุดที่ผมต้องการแล้วนะครับนี่ดูดูหมวกเอฟก็มี นี่ นี่เห็นปะ อันนี้ได้แค่สิบสองชั่วโมงนะครับ แต่ผมได้กี่วันนะครับนี่เสื้อตัวนี้ครับที่ผมต้องการ นี่ นี่ ดูดูดู นี่ผมจะแต่งแบบนี้ นี่แล้วผมก็ได้รองเท้าเทามาอันหนึ่งนะครับ เห็นปะ ผมจะสวมใส่แบบนี้ให้ดู ผมเป็น เปลี่ยนเป็น นี่ครับ เฮ้ยยังตึงอ่ะ ดูดิ